สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot of Butterfly วันนี้เราจะมาทำคลิปแรนดอมกันนะคะ ให้ไพ่เล่าเรื่องราวของคุณ ผู้อ่านขอขอบพระคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะคะ ขอบคุณจากใจค่ะ ท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วรู้สึกว่าพลังงานนี้ไม่ใช่ตัวตนของคุณก็อย่าเก็บมาใส่ใจนะคะ รับแต่เรื่องราวดีๆ พลังงานดีๆกลับไป วันนี้เราจะมาทำคลิปส่องพลังงานคุณและเขาคนนั้น เขาคนนั้นคนที่จบความสัมพันธ์กับคุณไปแล้ว ไม่ว่าคุณจะเป็นฝ่ายเลือกเดินจากความสัมพันธ์หรือเขาเดินจากความสัมพันธ์ คุณกับเขาไม่ได้อยู่ในความสัมพันธ์นี้แล้ว มาดูพลังงานตัวตนของคุณและพลังงานเขาคนนั้นกันนะคะ ท่านที่ใดที่มีรักดีๆอยู่แล้วก็เลื่อนผ่านได้นะคะ มาดูพลังงาน เขาคนนั้นของคุณ นึกถึงหน้าเขาคนนั้นนะคะ เขาคนนั้นเป็นใคร มาดูพลังงานตัวตนของคุณและเขาคนนั้น คนที่จบความสัมพันธ์กับคุณไป ไพ่ใบแรกขอเป็นพลังงานตัวตนของคุณนะคะ Justice ขอดูพลังงานเขาคนนั้นนะคะ ตอนนี้เขาทำอะไรอยู่ เขาเป็นอย่างไร Page of Swords พลังงานใบแรกคุณเป็น Justice คุณกำลังหาความยุติธรรม มองหาสิ่งดีๆให้กับตัวของคุณเอง ไม่ว่าที่ผ่านมา คุณจะอยู่ในสถานการณ์อะไร ใครก็ตาม ที่คุณเคยรัก เคยทุ่มเท เคยทำทุกอย่างให้ แต่สุดท้ายสิ่งที่ตอบรับตอบแทนคุณคือความไม่ยุติธรรม คุณเคยถาม เหมือนอาจจะเคยถามคำถามนี้กับเขา หรือถามตัวคำถามนี้กับตัวของคุณเองว่า ทำไมสิ่งดีๆ สิ่งที่คุณทำเนี่ย ทำไมความดีสิ่งดีๆไม่ย้อนกลับมาหาคุณบ้าง แต่ไม่ว่าคำตอบเนี่ยจะมีคำตอบกลับมาหาคุณหรือเปล่า คุณคนนั้นจะมีคำตอบมาให้คุณหรือเปล่า แต่คุณพยายามที่จะรักตัวเอง ถึงเขาคนนั้นจะไม่สามารถที่จะให้ความยุติธรรม มอบความรู้สึกดีๆ ตอบแทนกลับกลับมาหาคุณ แต่ตอนนี้คุณกำลังที่จะรักตัวเอง ให้ความสุขกับตัวเอง ไม่มีใครรักคุณสามารถรักตัวเองได้ นี่คือพลังงานของคุณนะคะ ส่วนเขาคนนั้นคนที่จบความสัมพันธ์กับคุณไป เขาน่าจะเริ่มทำอะไรสักอย่าง มีแผน มีการวางแผน คิดที่จะทำอะไรสักอย่าง ลงมือทำอะไรสักอย่าง นี่คือพลังงานคุณกับเขานะคะ ขอดูพลังงานของคุณ Three of Cups พลังงานเขาคนนั้น Queen of Pentacles แน่นอนว่า คุณเคยตกอยู่ในพลังงานของ รักสามเศร้า บุคคลที่สามเข้ามาในความสัมพันธ์ แต่ตอนนี้สิ่งที่คุณมองหา คือความสุข คือครอบครัว บางท่าน ที่มีเพื่อนฝูงหรืออาจจะมี ครอบครัวอยู่แล้ว ก็กลับมารักตัวเอง อยู่กับครอบครัว อยู่กับเพื่อนฝูง หรือท่านใดที่มีบุตรธิดา ก็อยู่กับครอบครัวของคุณ กำลังมองหา อะไรที่เป็นความมั่นคง อะไรที่เป็นความสุขของคุณกับครอบครัว คุณกำลังมองหากำลังทำนะคะ ส่วนเขาคนนั้น เขาน่าจะเป็นคนที่ มีความโดดเด่น ในทางสังคม อาจจะเป็นคนหล่อคนสวย คนดูดีคน ที่มีบุคคลรู้จักกันมากมาย แต่ตัวตนนิสัยของเขาอะ เขามีความเย่อหยิ่งอยู่ในตัว คิดว่าตัวเองเก่ง ตัวเองหล่อสวย มีความมั่นใจในตัวเองสูงมากๆคนคนนี้ ถามว่า เขามีความสุขตอนนี้ไหม เขาเขารู้สึกว่าเขาเองเขาก็มีความสุขในแบบตัวตนของเขา มั่นใจในตัวเอง คิดว่าตัวเอง มีความสุขพบเจอชีวิตที่สุขสบายแล้ว นี่คือพลังงานของเขานะคะ มาดูพลังงานของคุณ The Devil ส่วนตัวเขา Three of Wands แน่นอนว่า คุณเคย ผ่านเรื่องราวแย่ๆมากมายเลย ผู้อ่านเห็น กว่าคุณจะ มาถึงจุดนี้ได้ วันเวลาณตอนนี้ความเจ็บปวดความเสียใจมันยังอยู่ในจิตใจของคุณอยู่เลย ทำไมชีวิตคุณ บางทีคุณยังตั้งคำถามให้กับตัวเอง จะนานแค่ไหนก็ตาม คุณยังตั้งคำถามให้กับตัวเองว่า ทำไมเรื่องราวร้ายๆ ทำไมถึงมาเจอ ทำไมคุณถึงพบเจอเรื่องราวร้ายๆแบบนี้ ทำไมคุณต้องเจอกับคนที่ไม่มีความจริงใจหลอกลวง ไม่มีความรัก ไม่มีความรู้สึกดีๆกับคุณเลย ทำไมคุณต้องเจอกับคนที่ มีแต่ความหลอกลวง หาความจริงใจไม่มี คุณยังรู้สึกนึกคิดในเรื่องของความเจ็บปวดนี้ มันยังฝังใจคุณอยู่นะ คุณยังลืมไม่ได้ ส่วนตัวเขา เขาเหมือนยังในใจของเขายังเขายังแอบรอใครคนใดคนหนึ่งอยู่นะ แอบส่องแอบมอง อาจจะเป็นคุณหรือเปล่าไม่แน่ใจ คุณกับเขาอาจจะไม่ได้พบไม่ได้เจอไม่ได้พูดคุยกัน แต่เขาคนนี้แอบส่องแอบมองใครคนใดคนหนึ่งอยู่ อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ เขาเหมือนยังทิ้งไม่ได้ลืมไม่ได้ ยังมีพลังงานของการเฝ้ารอนะ มาดูไพ่ใบต่อไปของคุณนะคะ Six of Swords แล้วก็ Five of Pentacles พลังงานคุณกับเขาเหมือนสวนทางกัน คุณเหมือนอยากที่จะออกไปผจญภัย ไปพบเจอบางท่านอาจจะมีคนรักใหม่อยู่แล้วนะ มีคนรักใหม่แล้ว หรือว่าตัวตนของคุณกำลังออกไปเผชิญกับ พบโลกใบใหม่ สังคมใหม่ที่ทำงานใหม่บางคนบางท่านอาจจะเดินทางไปต่างจังหวัดหรือต่างประเทศด้วยซ้ำ พบเจอเรื่องราวใหม่ๆคนใหม่ๆ ที่กำลังเข้ามาในชีวิตคุณ อาจจะมีคนเข้ามาจีบคุณ ความสัมพันธ์มีคนยื่นโอกาสความรู้สึกดีๆให้คุณ คุณกำลังอยู่ในเหมือนพบเจอสังคมใหม่ๆกำลังออกเดินทาง ไปหาความฝันหาความสุข สังคมใหม่ๆที่จะทำให้คุณลืมเรื่องราวอดีต บางท่านอาจจะมีแพลนไปทำงานต่างจังหวัดหรือต่างประเทศด้วยซ้ำ คุณจะได้พบเจอคนใหม่ๆเพื่อนใหม่ๆสังคมใหม่ๆเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ ส่วนตัวเขากำลังเดินออกจากความสัมพันธ์ ไม่ทราบว่าคนคนนี้ คนที่คุณดิว คนที่คุณจบความสัมพันธ์ไปแล้ว เขาไปมีบุคคลที่สาม มีคนใหม่ของเขา มีตัวจริงของเขา แต่ว่ามันเหมือนจะไปไม่รอด มันเหมือนเขาอยากออกที่ออกจากความสัมพันธ์นั้น เขารู้สึกว้าเหวรู้สึกเหงา รู้สึกว่าเหมือนจะมีความสุขแต่มันไม่ใช่ เขาต้องการที่จะออกจากความสัมพันธ์ออกจากจุดจุดนั้น มาดูไพ่ใบต่อไปของคุณนะคะ Hierophant ส่วนตัวเขา Five of Wands คุณขึ้น Hierophant นั่นหมายถึง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เหมือนจะเห็นใจคุณกำลังมอง เข้ามาเห็นความทุกข์ในใจของคุณแล้ว หรือบางท่าน อาจจะเป็นคนที่ชอบเข้าวัดเข้าวา มองหาที่พึ่งทางใจ ให้จิตใจคุณให้ความรู้สึกของคุณนะดีขึ้น หรือบางท่านอาจจะมีการไปขอพรบนบานศาลกล่าว ขอให้พบเจอเรื่องราวดีๆ ผ่านพ้นอุปสรรค ถ้าท่านใดที่มองหา งานใหม่อาจจะเดินทางไกล ต่างจังหวัดหรือต่างประเทศ ตัวตนของคุณเองอาจจะไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คุ้มครองให้พบเจอแต่เรื่องราวดีๆ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นกำลังจะดลบันดาลประทานพรให้คุณพบเจอแต่เรื่องราวดีๆนะคะ แต่ตัวตนของเขากลับสู้อยู่กับปัญหา ตอนนี้เหมือนเขากำลังเจอปัญหาหนัก หาทางออกไม่เจอ ทะเลาะเบาะแว้งกับคนรอบกาย ไม่ว่าเพื่อนฝูงที่ทำงาน ความไม่เข้าใจกัน หรือในตัวตนของเขาอะความรู้สึกนึกคิดของเขาเขายังหาคำตอบให้กับตัวเองไม่ได้จะเอาอย่างไรต่อ ในตัวตนของเขา ชีวิตนี้จะเดินหน้าต่ออย่างไรจะตัดสินใจอย่างไร ปัญหาเกิดขึ้นมากมายอยู่ในหัวของเขานะคะ มาดูพลังงานตัวตนของคุณ The Death คุณเลือกที่จะจบจริงจัง ส่วนเขา Seven of Wands คุณรู้รู้สึกว่าคุณจะตัดสินใจ เด็ดขาดมาก มองหาอนาคต ความความสุข ความฝัน อะไรที่เป็นสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกจะมีความสุข คุณเลือกที่จะตัดจบ ขออภัยค่ะ คุณเลือกที่จะตัดจบ คนที่ทำให้คุณก้าวต่อไปไม่ได้ คนที่ฉุดรั้งคุณ ถึงคุณจะรักคนคนนี้แค่ไหน ผูกพันแค่ไหน คุณเลือกที่จะเดินหน้า มองหาความสุข มองหาอนาคต ส่วนตัวของเขาเองกำลังเจอปัญหาหนักมากๆ ตอนนี้เหมือนเขาอะ สู้อยู่ลำพังเลย โดดเดี่ยวเดียวดาย ไม่มีคุณไม่มีใคร ที่จะช่วยเหลือที่จะอยู่เคียงข้างเขาเลยปัญหา ทุกอย่างรุมเร้าเขา อาจจะเป็นภาระหน้าที่ด้วย หรือตัวตนของเขาเองอาจจะเคยเป็นคนที่มีความเย่อหยิ่งมีความมั่นใจในตัวเองสูง สุดท้ายเขาไม่เหลือใคร สิ่งที่เขาคิด มันอาจไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคิด สุดท้ายพอผิดหวัง เขากลับไม่เหลือใครที่จะคอยช่วยเหลือเขาเลย มาดูไพ่ใบสุดท้ายของคุณนะคะ The Sun บ่งบอกเลยว่าชีวิตต่อจากนี้ สิ่งที่คุณจะเจอมันมีแต่ความสุข ไม่ว่าคุณจะตัดสินใจอย่างไร เลือกเดินทาง สายไหนแบบไหน ในชีวิตที่คุณจะเลือกเดิน คุณจะพบเจอคนที่คอยอุปถัมภ์ช่วยเหลือคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน คุณจะพบเจอ แนวทาง ช่องทางที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จ คุณจะมีคนช่วยเหลือคุณตลอด ไม่ว่าคุณจะทุกข์มีปัญหาอะไร คนดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ คุณจะพบเจอคนที่คอยอุปถัมภ์ค้ำจุน ถ้าเป็นในเรื่องของหัวใจ ถ้าคุณตัดสินใจ ไม่ว่าอนาคตเขาคนนั้นจะเป็นใคร เขาจะประคับประคองและเห็นใจคุณ พาคุณไปในที่ที่ ที่ที่คุณไม่เคยไป ไม่ว่าเขาคนนั้นจะเป็นใคร คุณและเขาจะสร้าง ความสุขสร้างอนาคตไปด้วยกัน และมันเป็นอนาคตที่จับต้องได้ นี่คือพลังงานของคุณนะคะ มาดูเขาคนนั้น เขายังอยู่ในพลังงานของการพยายาม ชีวิตนี้ต้องสู้ ไม่ว่าจะลำบากแค่ไหน ไม่ว่า ปัญหาที่เขาเจอ จะเยอะแยะมากมายแค่ไหน เขาเองก็สู้มากเลย เขาเหน็ดเหนื่อยนะ เขาพยายามมากเลย ที่จะออกจากความ รู้สึกนั้น ความเจ็บปวด ความเสียใจ ปัญหาเยอะแยะมากมาย เขายังหาทางออกไม่ได้ เขายังหาจุดหาบทสรุปในชีวิตเขายังไม่ได้เลย แต่เขากำลังพยายาม พยายามที่จะหลุดพ้นจากความทุกข์ พยายามที่จะหลุดพ้นจากปัญหาสิ่งที่เขาเจอ เหมือนปัญหาที่เขาเจอมาเนี่ย เป็นเพราะตัวของเขาเอง ไม่ว่าเหตุผลอะไรที่คุณกับเขาแยกกันไป เขาหาความสุขกับตัวเองไม่ได้เลย หาความสุขให้ตัวเองไม่ได้เลย ซึ่งต่างจากคุณ คุณจะเจ็บปวดเสียใจแค่ไหน ผ่านเรื่องราวร้ายๆแค่ไหน แต่คุณพยายามที่จะให้ตัวเองมีความสุข เลือกที่จะตัด เลือกที่จะเดินออกจากคนที่ไม่จริงใจ ไม่มองกลับ ไม่หันหลังกลับ พยายามลืมเรื่องราวร้ายๆ และมองหาอนาคต สิ่งใหม่ๆ สิ่งดีๆ ความสุข และแน่นอน ถ้าคุณดึงดูดแต่เรื่องราวดีๆ ลืมเรื่องราวที่ทำให้คุณเป็นทุกข์ ดึงดูดพลังงานที่ทำให้คุณมีความสุข พรุ่งนี้ต้องเป็นเรื่องราวดีๆ วันนี้คุณต้องเจอเรื่องราวดีๆ คนดีๆ พรุ่งนี้ก็จะเจอเรื่องราวดีๆ และคนดีๆ จะเข้าหาคุณเช่นกันนะคะ ผู้อ่านขอขอบพระคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านที่รับชมมาถึงณจุดนี้นะคะ ท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วรู้สึกว่าพลังงานนี้ไม่ใช่ตัวตนของคุณก็อย่าเก็บมาใส่ใจนะคะ รับแต่เรื่องราวดีๆ พลังงานดีๆ กลับไป ขอให้ทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่เรื่องราวดีๆนะคะ เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ